สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ้าจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ เจอกับน้องจ้าจ๋ากันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ วันนี้อยู่ในช่อง J CAR D ค่ะนะคะ น้องจ้าจ๋าเอารถสวยๆ คุณภาพเกรด A มาให้ชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะจ้าจ๋าอยู่กับพี่ isuzu Mu-X นะคะ ปี 2021 นะคะ ซึ่งราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 450,000 นะคะ FC วันนี้น้องก็จะเอามาให้ชมเลยนะคะ กับตัวรถบอดี้เดิมๆ โครงสร้างเดิมประวัติศูนย์นะคะ และที่สำคัญได้ไมล์หลักหมื่นนะคะ ใครที่ตามหา Mu-X สีขาวมุกห้ามพลาด วันนี้ได้ความคุ้มค่าแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะเป็นสีตัวรถเดิมๆเลยนะคะ บอดี้เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชมมาพร้อมกับเครื่อง 3.0 ตัว Ultimate นะคะ หรือว่าตัวท็อปในรุ่นเลยนะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,450,000 บาท ตอนนี้เหลือแค่ 1,50,000 นะคะ หายไป 400,000 กว่าบาทเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาคันนี้นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,50,000 เท่านั้นนะคะ ไมล์อยู่เพียง 50,000 กิโลเมตรนะคะ เอาความคุ้มค่าเอาความสวยไปใช้งานแบบจุกๆเลยนะคะ กับตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะ ดอกเบี้ยของจ้าจ๋านะคะ สามารถชนป้ายแดงเลยค่ะท่านผู้ชม สามารถชนป้ายแดงได้เลยนะคะ เริ่มจากอันดับแรกนะคะ มาดูความสวยของตาไฟนะคะ ดูจากการใช้งานน้อยนะคะคันนี้นะโคมไฟแท้โคมเดิมนะคะ หน้าเดิมนะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running ตาเหี่ยวสวยๆนะคะ กระจังหน้าเท่ๆ มาพร้อมโลโก้ isuzu นะคะ ทะเบียนนี้นะคะ 186 มาจากนครราชสีมานะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ เป็นรถบ้านใช้งานไป 50,000 นะคะ เฉลี่ยใช้งานปีละ 10,000 กว่าโล 10,000 นิดๆนะคะ แต่ตัวรถนะคะ คุณภาพโครงสร้างที่เดิมแน่นอนค่ะท่านผู้ชม สังเกตจากเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเนียนๆนะคะ ไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะ รวมไปถึงแก็บหน้าด้านข้างนะคะ สภาพเนียนสวยแล้วก็มาพร้อมกับตัว เซ็นเซอร์นะคะ รอบคันนะรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าออปชันเนี่ยได้เต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ เรื่องคุณภาพของความปลอดภัยนะคะ safety นะคะต่างๆ ก็คือรายละเอียดคือใช้งานได้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างนะคะแก็บขวาก็ไม่อ้าไม่ง้างนะคะ FC คือสีนี้คือสีเดิมแน่นอนอยู่แล้วนะคะ กับตัวรถถ้าลูกค้ามาเห็นตัวจริงนะคะ รับรองว่าตรงปกแน่นอนนะคะ ความคุ้มค่าของคนที่จะซื้อรถมือสองนะคะ ต้องรีบดูเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ได้ดิส4ล้อนะคะ ได้สกรู6รูนะคะ ดอกยางนะคะ มาพร้อมตัวรถเลยปี 2021 ซึ่งใช้งานไป 50,000 กิโลเมตรนะคะ ดอกยางสวยๆเหลือๆนะคะ รวมไปถึงตัวแก็บนะคะ เบ้าโช้คนะคะ ด้านล่างนะคะต่างๆนะคะ รายละเอียดไม่มีแก้ไขดัดแปลงนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันนะคะ รุ่นนี้ตัวท็อปสุดก็คือฟังก์ชันเนี่ยให้มาเยอะนะคะ ให้มาเต็มหมดแล้วนะคะ FC เดี๋ยวจ้าจ๋าจะพาไปชม กระจกนะคะไฟเลี้ยว LED นะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ตัวสีรถเนี่ยไม่มีการแก้ไขกลับสีเปลี่ยนเล่มนะคะน็อตไม่ขยับแน่นอนนะคะ ในส่วนของที่เปิดประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียม Smart Entry นะคะ เปิดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกบานแท้บานเดิมนะคะ โลโก้นะคะ ทั้ง 6 บานนะคะ มีบานแท้บานเดิมครบนะคะ รับประกัน warranty โครงสร้างรถของเราคัดเกรดพรีเมียม คัดคุณภาพของแท้แน่นอนนะคะ เอาไปใช้งานต่อยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะดีอย่างหนึ่งนะคะ คือเวลา เขาของเขาเนี่ยเป็น safety เนาะเต็มระบบเลยก็คือเวลาเราสตาร์ทรถปิดรถแล้วเราเดินห่างจากตัวรถปุ๊บนะคะ รถจะล็อกเองอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ป้องกันนะคะ ป้องกันการลักขโมยนะคะ ได้ดีเลยนะคะ ในส่วนของตัวแผงประตูนะคะ ได้ในส่วนของสีครีมชาไทยนะคะจ้าจ๋าจะเรียกว่าชาไทยว่าสีมันเหมือนนมเย็นเลยนะคะ แต่รายละเอียดดูความหรูนะคะ ดูความใหม่ความสดนะคะ นี่คือสภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลย ตัวนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าได้ประตูกระจกออโต้1บานเซ็นทรัลล็อกมีครบนะคะ แต่รายละเอียดฟังก์ชันต่างๆ ก็คือตัวรถคือดูสวยนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงเลย แล้วก็ฟังก์ชันภายในนะคะโฉมนี้เจ้าของเดิมนะคะ ติดล็อกเทคมาให้ด้วยนะคะ กุญแจให้ครบนะคะ รวมไปถึงโหมดนะคะ เปิดฝาท้ายนะคะ หรือช่องแอร์ต่างๆนะคะ รุ่นนี้นะเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นค่ะนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว สภาพเกรด A คุณภาพน้องป้ายแดง แล้วก็ได้ฟังก์ชันเยอะๆ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ เรื่องเบาะนะคะโฉมนี้เนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ สีส้มนั่นเอง แต่ได้เป็นเบาะ Coolmax นะคะ เบาะ Coolmax ก็คือเบาะระบายความเย็นให้เรานั่งขับรถไกลๆสบายนั่นเองนะคะ ไม่อมความร้อน เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะแบบทิศทางนะคะ ดูความใหม่นะคะ สติกเกอร์ QR code หรือว่าตัวน็อตรายละเอียดต่างๆ ที่ติดมากับตัวรถนะคะ สภาพยังไม่มีการแก้ไขดัดแปลงเลย นะคะ ได้แอร์แบ็ก7ใบเลยนะคะ FC แล้วก็ในส่วนของ Headroom ก็ดูสวยสดใหม่นะคะ สภาพคุณภาพน้องป้ายแดงจริงๆนะคะ FC แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลตรงกลางที่พักแขนนะคะ ไม่ชำรุดนะคะ FC ไม่ชำรุดมีที่วางแก้วน้ำเบรกมือมีเบรกโฮนะคะ มาพร้อมโหมดออโต้เกียร์นะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ นี่คือรถสภาพน้องป้ายแดงนะคะแอร์ออโต้หน้าจอนะคะ มองกล้องถอยหลังนะคะ กล้องมอง 360 องศาได้ครบ มาสภาพพวงมาลัย multifunction นะคะ มี ในส่วนของ paddle shift cruise control แล้วเรียบร้อยนะคะ cruise control ให้มาครบแล้วนะคะ FC มี Adaptive Cruise Control เรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้นะคะคือฟังก์ชันคือให้ครบ Adaptive Cruise Control มีแล้วนะคะโฉมนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ รถ7ที่นั่งสภาพน้องป้ายแดงประหยัดไป 400,000 กว่าบาทนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เสียงปิดประตูไม่ตกนะคะ FC นะ ตัวรถโครงสร้างสวยนะคะ หายไป 400,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าลูกค้าจะฟรีดาวน์คันนี้ก็สามารถจัดยอดได้เต็ม ไม่ต้องใช้งบดาวน์ก็สามารถทำได้แถมยังได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ FC รีบคว้าไว้เลยนะคะ รถมือ 2 สภาพเกรด A สภาพน้องป้ายแดง ประหยัดไป 400,000 กว่าบาท นี่คือความคุ้มค่าที่ลูกค้าเลือกรถเกรด A คุณภาพดีนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะ แล้วก็ช่องตรงกลางนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีในส่วนของช่องแอร์นี่ระบายเย็นๆเลยนะคะ นั่งไม่ต้องกลัวร้อนนะคะแอร์จนถึงประตูเบาะที่หลังเลยเบาะด้านหลังเลยนะคะ3แถวนะคะ ตัวเบาะเนี่ยสภาพสมบูรณ์แบบมากค่ะ FC สภาพตัวเบาะคือสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ มีที่ชาร์จไฟบ้านให้เรียบร้อย มีที่ชาร์จ USB นะคะ ชาร์จแบตให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยค่ะ FC กระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้ง 2 ใบนะคะ รายละเอียดฟังก์ชันการใช้งานเยอะค่ะ Mu-X รุ่นนี้นะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ราคา 1,050,000 นะ ตัวน็อตสภาพดูเลยนะคะ ท่อเก็บสายไฟรายละเอียดต่างๆนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวสภาพดีเกรด A นะคะ คิดถึงน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ตัวรถสวยมากค่ะ FC ตัวรถสวยมากนะคะ รายละเอียด body ต่างๆนะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดเลย ตัวน็อตทุกจุดเนี่ยไม่มีขยับไม่มีขันไม่มีถอดเลยค่ะ warranty การคัดรถเกรด A นะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะให้ดูในส่วนของล้อด้านหลังนะคะ ล้อทั้ง 4 ล้อเนี่ยจะไม่มีรอยเบียดเลยนะคะ FC ไม่มีรอยเบียดไม่มีรอย แก้ไขไม่มีรอยถลอกเลยของฟุตบาทนะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัวแคสซีนี้แคสซีแท้แคสซีเดิมไม่มีการแก้ไขดูจากคลิปล็อกด้านใต้แคสซีได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงได้ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ เพชรยนต์นะคะ มีที่เดียวนะคะที่กรุงเทพนะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจอยากได้รถสวยๆเกรด A นะคะ ติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ FC นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ให้มาเป็นแบบรมดำแล้วนะคะ FC ดูหล่อดูเท่นะคะ และที่สำคัญคือนะคะ กระจกนะคะไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนให้นะคะ สปอยเลอร์มีครบเรียบร้อย สภาพสมบูรณ์แบบ อันนี้คือเอาไปพร้อมใช้งานคุ้มค่าจริงๆนะคะ ประหยัดไป 400,000 กว่าบาทค่ะลูกค้า แล้วตัวรถเนี่ยไม่ได้ต่างจากสภาพป้ายแดงเลย ใช้ไปแค่ 50,000 โลนะคะ ดอกเบี้ยก็สามารถชนป้ายแดงได้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยก็มีให้นะคะถึง 4 ตำแหน่งเลยนะคะสำหรับด้านหลังมีกล้องถอยให้นะคะ แล้วก็ล้ออารมณ์ล้ออะไหล่ช่วงล่างต่างๆ ไม่มีผุไม่มีสนิมกลับก่อนแน่นอน เพราะว่าใช้นานน้อย แล้วก็ทะเบียนนี้นะคะ 186 จะไม่ได้ไปนะคะ จะได้เป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ รอเราโอนย้ายเข้าบริษัทเพชรยนต์เป็นจังหวัดกรุงเทพนะคะ ส่วนฝาท้ายนะคะ เรามาดูนะคะ เป็นฝาท้ายอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะ รุ่นนี้ แต่ถ้าเป็นตัว Active ตัวเริ่มต้นนะคะ ยังจะได้แบบแมนนวลอยู่เนาะ แต่รุ่นนี้นะคะให้ในส่วนของตัวนะคะ ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ปรับระดับได้กันหนีบได้นะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดกระบอกโช้คนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะน็อตแท้น็อตเดิมน็อตท้ายไม่ขยับแสดงว่าท้ายนี้ไม่เคยโดนชนมาแน่นอน ค่ะนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ ด้านหลังนะ FC นะคะ ด้านหลังนะก็คือ ในส่วนของ ตัว Headroom นะคะ Headroom ตัวเบาะนะคะ รายละเอียดต่างๆ ฟังก์ชันครบนะคะ ได้จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ FC นะคะ เบาะพับเก็บใช้งานง่ายนะคะ FC เนาะมีไฟส่องให้ด้วยนะคะ FC นะ เบาะพับเก็บง่ายใช้มือเดียวพับลงได้เลยแนวระนาบได้เลยนะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ มีเคาน์เตอร์วางแก้วน้ำนะคะ ไฟนะคะส่องนะคะ เวลาเราเปิดฝาท้ายในที่มืดนะ FC นะ ตัวเบาะคือสมบูรณ์แบบมาก ถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานนะคะ เอาไปใช้งานคุ้มๆเลยนะคะ FC เหมาะกับคนที่เดินทางไกลไปไหนมาไหนสะดวกสบาย แล้วก็เป็นคนที่ ไปทางครอบครัวเนาะ ในส่วนของ ตัวนี่นะคะท่อเก็บสายตรงเก็บล้ออะไรถุงไอ เครื่องมือถุงแม่แรงนะคะ อยู่ครบนะคะ แม่แรงถุงเครื่องมืออยู่ครบเลยนะคะ เอาเป็นว่าป้ายแดงให้มายังไงนะคะ สภาพเราได้ไปแบบนั้นเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ นี่ที่เปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมไม่ใช่โครเมียมเป็นไฟฟ้านะคะ FC ต้องขออภัยนะนี่ตัวรถรายละเอียดเดิมๆเลยนะคะ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะ Mu-X นะคะ ขับนิ่มนะคะ รุ่นนี้นิ่มนิ่มจริง ๆนะคะจ๊ะจ๋าได้ลองขับแล้วจอดมารีวิวให้ดูแล้วนะคะ นิ่มมากนะคะ ภายในก็กว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายกว้างขวางนะคะ ตอบโจทย์เลยนะคะ ทุกการใช้งานจริง ๆนะคะ เปิดประสบการณ์ใหม่ได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าช่วงล่างนิ่มมาก คือนิ่มจริง ๆนะคะ และได้เครื่อง 3.0 นะคะ ขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยสบายเลยนะคะ Smart Entry เนี่ยก็ให้ทั้งสองฝั่งทั้งข้างคนขับแล้วก็คนขับเนาะ มาดูแผงประตูในส่วนของด้านซ้ายนะคะ ด้านหน้านะคะ นี่นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะ ช่องแอร์คอนโซลกลางนะคะ ต่างๆ รายละเอียดนะคะ คือตัวรถไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลยค่ะ ลูกค้า หรือว่าถ้าลูกค้าเห็นน้องจ๋ารีวิวแล้วนะคะ ยังไม่สะใจยังไม่จุใจนะ น้องจ๊ะจ๋าให้ลูกค้าเดินทางมาที่กรุงเทพนะคะ ก็มาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย ถ้ามาไม่ถูกนะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าก่อนนะคะ มาเอารถสวยๆนะคะ เอารถสวยๆไปใช้งานเลยนะคะ FC เนาะในส่วนของตัวนะคะด้านข้างนะคะ ก็เบ้าโช้คนะคะ อันนี้ก็คือรอเราสปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะ แต่ให้ดูก่อนว่ารายละเอียดตัวรถไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะต่างๆ คือสภาพสวยครบจบในคันเดียวเลยนะคะ คันนี้ราคา 1,050,000นะคะ FC กับสภาพตัวรถสภาพน้องป้ายแดงแบบนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาเอาฟังก์ชันรถนะคะ จัดหนักจัดเต็มแล้วก็ราคาหายไป 400,000นะคะ แต่ได้รถสภาพอย่างกับป้ายแดงของจริงเลยนะคะ รับประกัน warranty รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เปลี่ยนเล่มนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดตัวเครื่องยนต์ค่ะ ค่ะนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลล้วนนะคะ แต่เครื่องยนต์สภาพยังใหม่กริบนะคะ เนียนๆนะคะ ตัวคานน็อตหรือว่ารายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ รวมไปถึงตัวน็อตแก้มซ้ายนะคะน็อตแก้มซ้ายนะคะ ตรงนี้นะนี่สภาพเดิมๆเลยนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์ครายละเอียดของตัวรถต่างๆ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงหรือเก็บงานใดๆเลยนะคะ สติกเกอร์คำเตือนมอกจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบ เป็นรถคัดคุณภาพเกรดพรีเมียมที่เรานำมาให้ลูกค้าไปใช้งานต่ออีกยาวๆ ไม่ต้องกังวลว่ารถจะเอาไปซ่อมโน่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าคุณภาพรถสภาพเดิมแบบนี้ยังไงก็คุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าจ่ายมาแน่นอนค่ะ 1,050,000 บาท นะคะ อาศัยว่าประหยัดไปกับป้ายแดง 400,000นะคะ เก็บเงินส่วนนั้นไว้ไปทำทุนทำธุรกิจต่อยอดอย่างอื่นนะคะ แต่มาเอารถในส่วนของสภาพน้องป้ายแดงราคาประหยัดสุดคุ้มค่าดอกเบี้ยชนป้ายแดงหรือใครจะซื้อสดนะคะ ติดต่อน้องจ้าจ๋าเข้ามานะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ รับประกันโครงสร้าง warranty นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ FC เนาะสนใจคันนี้ตามหารุ่นนี้และสีที่ถูกใจถูกโฉลกพอดีนะคะ ติดต่อหาน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะ เพชรยนต์นะคะ เบอร์ 063-423-5361 นะคะ เบอร์นี้น้องจ้าจ๋ารับสายเองดูแลเคสเองทุกเคส ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากได้รถรุ่นนี้ไปใช้งานนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้าง warranty สบายใจหายห่วง มาพร้อม warranty หลังการขาย มาพร้อมบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ลูกค้าเต็มๆฟรีๆไปเลยนะคะ ได้ความคุ้มค่าสุดคุ้มค่า สภาพน้องป้ายแดงคุณภาพเนี่ยเกินจริง ๆนะคะ คุ้มราคาบอกเลยสำหรับวันนี้ฝาก FC ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วย จะได้เห็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ น้องจ๋าจะมีการอัปเดตลงในช่อง YouTube ช่อง J CAR D แบบนี้ให้ดูในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ